ดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงทุกท่านหรือว่า เอฟ ซี ป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official เอฟ ซี หลาหน่อยครับ อ๋อจอดถึงหน้างานแล้วครับพี่น้อง เมื่อนี้เป็นคิวการแสดงของสาวน้อย ทำการแสดงอยู่ ลานที่ว่าการหน้าที่ว่าการอำเภอ ปลวกแดงครับจังหวัดระยองพี่น้อง ทีมงานเรากำลังขึ้นของครับ ระบบกำลังสิแล้ว ตอนนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับเพราะว่าหยัง เวทีกับฉากขึ้นเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่งานพวก งานจอกับงาน lighting ครับ จอลำโพง lighting ระบบลำโพงก็สิเช่นเดิมครับเสียบใบคือเก่า ทีมงานเราก็เตรียมความพร้อมครับพี่น้องหลังจากที่เมื่อวานนี้ งานเราถูก cancel ครับหลังจากเจอพายุฝนอยู่ ตำบลหนองพะว่าครับ ไอ้วัดหนองพะว่า ตำบลบางบุตร อำเภอ บ้านค่ายครับจังหวัดระยองครับเดินทางจากนี่มาบ่ไกลพี่น้อง ระยะทางจากนี่มาบ่กี่กิโลครับสี่สิบโล คือสามสิบปลายๆนี่แหละเดี๋ยวนี้ทีมงานเรากำลังขึ้นจอขึ้นยังครับ ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจแหละครับพี่น้องจาก เอฟ ซี สาวน้อยหรือว่า เอฟ ซี ทั่วไปแล้วครับเมื่อนี้ เป็นงานการกุศลครับหรือว่างานแฟ่ หน้าที่ว่าการอำเภอ เบิ่งครับ ตอนนี้ติดตั้ง พนักงานกำลังขึ้นจออยู่ครับติดตั้งจออยู่ ที่งานจอเฮาก็กำลัง ขมักเขม้นครับแข่งขันอยู่ มื้ออื่นคิวการแสดงของสาวน้อยเดินทางไปอีกครับ เขาในกทมบ่ล่ะครับ กรุงเทพและปริมณฑล สมุทรปราการครับ ครับเบิ่ง ระบบลำโพงนี่ติดตั้งแล้วโยกแล้ว ยกขึ้นไปล้อข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งจะได้ขึ้น โอ้สุดลูกหูลูกตาครับพี่น้องอเมเจอร์ ของเฮียส่งครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองใบครับ ยังกลางแหลมสิบสองใบกับซุปเปอร์ไฮอีก หนึ่ง สองสามสี่แปดสิบหกสวัสดีครับช่างผ่อง ระบบเบสหรือว่า super low หุ่น super high ครับ อ่างละแปดตัวครับสิบหกตัว ของช่อช้างออดิโอครับ โล เป็นของช่อออดิโอคือเก่าครับพี่ ช้างออดิโอเต็ม โดย ช่าง ออดิโอชอช้างมิวสิก ช่างชัยภูมิครับ ร้านกว้างใหญ่ไพศาลพี่น้องโอ้นะ บ่เป็นอุปสรรคต่อการฝนฟ้าฝนครับเพราะว่าหยังลานสนามกีฬาหม้องนี้ โอ้หญ้าแสดงว่าเพิ่นหัวได้ตัดใหม่ๆเลยครับเพราะว่าห้อยหญ้าขึ้น ตายไปเยอะเลยนี่ ฝนตกมาหยังก็บ่ต้องย้านลมย้าน น้ำขังครับบ่ย้านติดลมติดหยังเพราะว่า ลานตรงนี้เป็นลานที่สนาม เออ เว้ย มันคือฉลาดกินนะวะ เอาสั่นเลยติเออ เอาสั่นเลยบ่ เอาแบบนั้นเลยบ่ โอ้ ก็กินง่ายแต่วะ เอาเอาไม่ดูเอาไม่ดู ไม่ยังอ่ะ ฮะ ที่ไปฉีดวัคซีนดิคือเขาแถวดีเลย
ตอนเขาคอกไหม
โอ้ไปดำหน้ามาติ
เนี่ย
โอ้แนวหอก็ได้นะ
ขอบคุณปาล์มน่านสำหรับน้ำโค้กสี่ขวดครับผม
เออเดี๋ยวรอปิดฤดูกาลก่อนโอ้
โอ้
ของแท้
เป็นไงเราบอกแล้วว่าตอนเขาอยู่ในโดมเขาออกข้างนอกบ่คือกันเห็นบ่
ห้อยรีป่ะเบิ่งดู
บอกแล้ว
โอ
ก้อยก้อย
้
บ่คือกันนี่อยู่ในโดมเขาอยากหยังเราซื้อกินหมดเด้
มีแนวหอป่ะ
ออกมาข้างนอกฝันอะไรเห็นว่าต่างกันบ่บอกแล้ว
พวกเด้อพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะ
เขายังบอกว่าจดจำภาพนี้ดีๆที่กินของกับเราออกมาออกมาถ้าได้ไปกินของเราเทียบไป นั่นน่ะอย่ารอคนละเรื่อง ที่บาทเท่านั้น
มันบ่มีเวลามันบ่มีเวลาเดี๋ยวใจเย็น
มีปันยังป่าเอ้ย
เออเดี๋ยวเสียวรถเปียมาใส่เอา สิบนายนี่เต็มรถเปียพอดี
บอกแล้วว่าออกมากับข้างในมันบ่คือกัน
นี่ สิแล้วแบบใดนี่มาเศร้าเมียมาจังนี่
อันนั้นเราเอาใจเฮารอเห็นงานไหมฮะ
ฮะอันนี้เศร้าเมียเฮ็ดจังนี่
ว่าพื้นเจ้านายครับมานั่งว่าพื้นเจ้านายครับนินทาเจ้านาย
ฮะ เออขอให้มีความสุข
<laughs> เอาแล้วเลยไหมครับเหลือแต่พ่อหนานางถาต่อต่อพ่อหนานางพักครับ
โอ้นั่งทาทีนี่
เนี่ยนะครับเลี้ยวไปหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยดิ้
โอ โห
พักพัก
พนักงาน ผู้ใดสิว่าแม่น ทีมงานไปรับจ้างกันขุดมันนั่นเด้ จักผู้ใดเป็น
แรงงาน แรงงาน งานของไอ้ยังก็
จักผู้ใดเป็น
แรงงานนั่น
ทีมงานสาวน้อยจักเป็นม่านอีหยังโอ้ยมึงดูดูดู
จีบหมู
แต่งตัวบ่คือกันขอฝากขอ ขอฝากทีมถึงทีมงานนะครับผู้บริหารเนี่ยยัง
เออแม่นแม่นเขาอยากได้อยู่ที่เสียอยากให้มันคือกันมันเดียวกันเออแล้วว่า
หายูนิฟอร์มมาให้ใส่ใส่นะครับเพราะว่าหยังเดี๋ยวนี้ จักมันยังมั่วตัวจักผู้ใดเป็นคอนวอยจักผู้ใดเป็นโอ้
ปีนี้คือเป็นอิ่มเสียมอยู่บ่มันมีงบหรือจังไหนบ่
โอ้ยอันนี้แบบใดนี่ ไอ้บ่ได้นี่
ลงทุนเป็นน้ำทัดเบิดแล้ว
หยุด
เขาสิไปใส่เสียจอก็บ่ได้เนาะเพราะเขาบ่ได้อยู่ทีมจอเด้ ของเฮาน่ะเป็น ทีมจอหัวหน้าเขาแจกฟรี
เอาเอา ขอให้มีความสุข เดี๋ยวคิดไปเป็นการบ้านเด้อ จะคนสิบคนดิเดี๋ยวคิด
ตามนาช่องเรื่องเลยนะ
คิดมาก่อน
ทีม
ครับพูดนะ โอ้ ก็กินง่ายแต่ว่า บังคับ การติดตั้งจอแบบนี้ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร เอาไว้เป็นวิทยาทานเอาเอาเร็วๆ หนึ่งสอง
แล้วก็สิว่ามาง่ายอีกล่ะ
ขณะใดบทสงวนลิขสิทธิ์ครับเอาไปเลียนแบบได้ เอา สามสี่ เอาไปนะแม่ โอ้มันเห็นไงก็เก่าติเฮ้ยจะได้ สบายก็เก่าบ่ ไว้ก็เก่า แล้วความเสียหายเดี๋ยวมีบ่บัดนี้
อาจจะลดลงมาแล้วมั้งมันก็ซ้ำกันดีคือกัน
มันกระทงกระแทกเอียงบ่การกระแทกการเรียกเป็นยังไงบ่
เอาขึ้นไม่ได้เจอกับกระแทกคือกัน
อืม เอา เบิ่งพี่น้องเอาเร็วๆ เบิ่งครับ สไลด์ขึ้นพะนะ โอ้ โอ้ของพี่น้องโอ้อลังการ โอ้ เออคือบ่คิดแต่ที่แรก คือบ่มัดถึงสามรถ ที่ว่าได้จ้างรอกมันสาวขึ้นไปติ โอ้ คิดอยู่โดนบ่นี่ เอาเป็นแผงเลยแม่โยกขึ้นเลยแม่วะ
มาดึงมาเขิน
โอ้พี่น้อง ว่าครับ ทำงานไปทำงานไปเดี๋ยวเบิดกรุงเทพเราสิจ่ายหรอก โอ้กันระบบการสาวครับระบบสาว ไป
ทบต้นทบดอกทบดอกเลยนะ
ไป ไปคิดอยู่โดนบ่นี่ ไปคิดอยู่โดนบ่นี่
คิดอยู่ชั่วโมงนึง
โอ้บ่มันดีกว่าเก่าบ่หรือว่ามันเห็นงานง่ายกว่าเก่า
เฮ็ดงานง่ายกว่าไวกว่า
แล้วก็บ่หนักมันบ่
เก่าๆเพราะว่าแต่ละจอเนี่ยเขาเอาขึ้นเนี่ยมันจะไปหาอย่างแน่หรอก
อืม เอออันนี้หัวได้เฮ็ดมื้อนี้เห็นบ่นี่ โอ้ มีสมองไว้ตั้งบ้าซื่อๆอาจจะทั่วลงเด้อพี่น้องเพราะว่ายังเว้าหยอกลูกน้องซื่อเอาโอเคโอเคโอ้เลียนแบบได้ครับนี่ เออ เออ เอาครับบ่สงวนลิขสิทธิ์ครับผู้ใดเอาไปเฮ็ดก็ได้ รวดเร็วทันใจ เออเด้อแม่นบ่ ห่วย รถเหลืออยู่สองคนเบิ่งล่ะหลายล่ะ เอาพี่น้อง มาครับมาให้กำลังแรง ฝากหมอลำ ก็กอง พี่น้องมาเบิ่งหมอแรงครับกองเชียร์ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ลานที่ว่าการอำเภอปลวกแดงครับ สาวน้อยทำการแสดงตั้งแต่สิบเจ็ดเอ้สิบเก้านาฬิกาถึงตีหนึ่งหรือตีสองเป็นอย่างหน่อยนะครับพี่น้อง เจอกันครับมื้อแลงครับฝากช่องปาล์มนาลำเพลิน Official ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องด้วยครับซอยเชียร์ซอยดันให้มันได้ถึงแสน sub ไปด้วยครับเอาครับคลิปนี้ คงจะไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับบัดดีบ๊ายบายครับ